อู้หนึ่ง ย่อหลอมกันช่วงเช้าๆครับหลายมื้อหลายเว้นเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ หลายมื้อหลายเว้นแล้วครับบ่ได้พอใส่ล้อไว้แต่สามหลังบ่ได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ บ่ได้คอยอันนั้นปานใดครับช่วง เอ้ากำลังเห็นปลาพี่น้องเอ้ย โอ้โอ้ยของพี่ซังเลย ปลาบักบ้านน้อยครับ โอ้ยขาด รอบก็ขาด สองหลังอยู่ผู้ อยู่กลางแปว ปึ๊บ โอ้น้ำไหลแห้งแท้ ท่านเว้ย อู้หนึ่ง เฮ้ย ปลาปากใหญ่ครับอ๋อ โอ้ ปลาปลาค่ำครับขอ เหนื่อยพายเรือ ปลาปลาค่ำ นี่ โอ้ กำลังเกาะ ปากคำเขาครับโอ้ยน้ำแห้งพี่น้องเลย โอ้ข้าขัด ขาวหมากเลยโอ้ย หอยมันเข่าได้อะไรวะ โอ้ย พอดีชุดมือแบบ แน่ โอ้ยมันจะเห็ดพอดีคักกระเทือนคักเนาะ โอ้ยเข่าคักดีไหม เขาขัดนี้ รุดเลย ปากค่ำครับพี่น้อง กำลังเห็น โอ้ยเหลือกเลย ฮะ เข้าได้อีก โอ้ยออกคนละข้าง ยามรอบข้างนอกกับข้างล่างแล้ว โอ้ยน้ำแห้งครับพี่น้อง กลางโค้งเลยนะ กำลังเห็นปลากันอยู่นะครับ ปลาน้ำก็ เอออีกหลังเดียวหลอบสามหลัง นั่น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 ปลาปลาเขาครับ เออคือเนี้ยคือนี่นะ เออคือเนี้ยครับดูดิ ปลาปลา น้ำอะไรแห้งครับ คือเนี้ยพี่น้องเลย น้ำมันแห้งครับมันเห็นปลาครับผม ร่างเห็นปลาพี่น้องเอ้ย
ไปยังครับ
ปลาปาก
โอ้
กำลังเห็นสองมือมานี่นะแต่แปะ
มันเอา
บัว ได้บ่
บ่มี
บ่ตอดบ่ยังเลยบ่
มีหยังเลย
คือ
เบ็ดเฮายั่งอยู่หรอว่าน้องเนาะ ข้างหลังเธอ
แม่นเหรอวะ
มาเบ็ดคือสิบ่ยั่ง
เออเห็นแต่ขั้น
โอ้ขาดไปเลยเพิ่น มันจะน้อยเพิ่นลงมายามบ่มือสลีเพิ่นนี่
เมื่อวานเห็นเพิ่นสังสรรค์ได้เลย
โอ้
อาจจะซ้ายแน่อยู่เขาว่า
สังสรรค์ งานแล้วบ่
บักอันนั้นบ่ได้อีกบ่น่ะแปะ
ฮะ
บักกึมบ่ได้อีกบ่ส่วนนี้
จังว่าเห็นมันลงเงินบ่ได้ที่ คนใส่หลายมันว่าอ้อมข้างอ้อมแอวเลยเดี๋ยวนี้นั่น
ตะกี้บ่มีบ่
ตะกี้บ่มีเห็นมันได้แล้วเลยโหลง
อ้า ว ว่าเขาเห็นบ่ได้บ่จักแล้วดอก
เออ จนมุ้ยมองสิเข้าว่าซั่นโอ้ยเขาเลาะเบิดขึ้นมันเลยทำประกวนปลาที่บัดนี้
เออ
ก็แล้วแหล้วนั่นน่ะ
ก็แล้วแหละ
โอ้ย
โอ้ มีแต่ขี้เหงื่อ เสร็จสิ้นภารกิจกับพ่อพี่ดอก มื้อนี้ก็เห็นปลาหลอบครับ เขาไปสามหลังอันนี้แต่เมื่อวานนะครับ นี่ ปลาปากด้วยกันครับ นี่เลย นี่นะครับ ไม่สมานครับ สามหลังก็โอเคแล้วครับเนี่ย อืม มันมันพี่น้องปลาปากครับปลาหมกบานครับหลังจากที่บ่ได้ลงลายมือผมก็ดี ลงยามอยู่มันหักบ่ได้หรือบ่ได้ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง น้ำโค้งก็ บก บกบกลงแล้วครับช่วงนี้ ฝนทิ้งช่วงฝนบ่ตกพี่น้องเลย แล้วได้มื้อนี้ก็ฝากตอนทำได้รอบ เกือบเดือน ก็เห็นพวกปลาปาก ปลานี่เขารอบครับมื้อนี้ เอา จังได้ก็ ฝากตอนกันแล้วกันครับมื้อนี้ อยู่ดีมีแห้งสุขุทุกคนครับ ขอตามลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ ไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดครับ อธิปไตยของไทยสำคัญที่สุดครับขอบคุณทหารทุกคนทุกคน ที่ปกป้องชายแดนครับลาไปก่อนครับขอบคุณครับสบายดี